มากันที่เรื่องแรกเช้าวันนี้ ผมขอนำเสนอเรื่องของความประทับใจส่วนตัวก่อน
ค่ะ
เดินทางไปไหนเนี่ยผมจะเห็นคุณพ่อคุณแม่และหลายคนก็ซื้อหน้ากากอนามัยให้กับเด็กๆให้กับลูกของตัวเอง
อืม อืม
บางครอบครัวก็มีใช้เยอะเหลือเฟือ
ใช่
บางครอบครัวนะฮะหาไม่มีเลยทีเดียว
นั่นน่ะสิ
นะบางครั้งเดินทางไปไหนเนี่ยเห็นอุ้มลูกไปเนี่ยหน้ากากอนามัยไม่มีเนี่ยรู้สึกสงสารนะครับจึงได้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับรัฐสภา
อืม
คือโครงการหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กเราเรียกกันว่ามินิแมสนะฮะ
ค่ะ
โครงการนี้ครับคุณผู้ชมดรอิสระเสรีวัฒนวุฒิเนี่ยดำเนินโครงการมาจัดส่งหน้ากากอนามัยแบบผ้าไปให้กับครอบครัวที่มีเด็กๆด้วยนะครับหลังจากนั้นที่รัฐสภาก็มีการเคลื่อนไหวโครงการนี้อย่างต่อเนื่องและล่าสุดครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยรับมอบหน้ากากอนามัยจากนายกสมาคมฟูเจียนนะฮะในส่วนของภาคเอกชน1ล้านชิ้นมอบให้กับคุณชวนหลีกภัยกับโครงการมินิแมสนะครับโดยเป็นการที่จะไปป้องกันเรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 ให้กับเด็กๆในครอบครัวต่างๆด้วยนะฮะ บรรยากาศเมื่อวานนี้ครับคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานมูลนิธิเพื่อสังคมและการศึกษาได้รับมอบหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กจำนวน1ล้านชิ้นนะครับโดยเป็นการสนับสนุนโครงการมินิมาสหน้ากากเพื่อเด็กและอุปกรณ์ในการป้องกันอื่นๆจากนายสมบัติแซ่ตั้งเป็นนายกสมาคมนักธุรกิจฟูเจียนประเทศไทยนอกจากนี้ก็มีดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะเลขาธิการมูลนิธิแหละครับถัดมาก็คือนางสาวสิริภาอินทวิเชียนตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะเหรัญญิกของมูลนิธิได้ร่วมรับมอบหน้ากากในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กที่นำมามอบในครั้งนี้ผลิตและออกแบบเป็นลายการ์ตูนเพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับเด็กๆเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยซึ่งในการนี้นะครับคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรดร.อิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อจากประชาธิปัตย์ก็บอกว่ามีความห่วงใยสุขภาพอนามัยของเด็กทุกคนเบื้องต้นนะครับได้มอบหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กที่ได้รับในวันนี้ให้กับบุตรหลานข้าราชการพนักงานราชการและลูกจ้างของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรผมเคยเห็น
ค่ะ
ในช่วงของการเลิกงานตอนเย็นๆนะคุณผู้ชมบางครั้งก่อนที่คุณชวนจะขับรถนั่งรถกลับบ้านเนี่ย
อืม
บุตรหลานลูกๆของข้าราชการสภาก็จะไปสวัสดีทักทาย
อ๋อ
คุณชวนก็ยื่นหน้ากากอนามัยให้นะเป็นความห่วงใยแล้วก็เด็กๆก็ประทับใจได้เจอฮีโร่ของเขาด้วยนะครับ
ค่ะ แหมเอ็นดูจริงๆสำหรับน้องๆนะคะที่ได้ใกล้ชิดทางท่านประธานชวนก็น่าจะได้เห็นถึงเรื่องของความใจดีแล้วก็มีเมตตาจากท่านประธานชวนด้วยนะคะ
ฮะ